เอาละครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีการเล่นกับเพื่อนผ่าน Xbox นะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่าคลิปนั้นมันนานแล้วนะครับผม แล้วคลิปนั้นมันเป็นเวอร์ชัน1.16 แต่ในปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน1.17 แล้วนะครับผม ซึ่งทางตัวเกมเนี่ยเขาได้แก้บั๊กต่างๆ นานาออกไปบางส่วนแล้วทำให้เราเล่นกับเพื่อนผ่าน Xbox ได้ โดยที่มีปัญหาน้อยลง ย้ำนะว่าน้อยลง แต่ว่ายังมีอยู่ ซึ่งในคลิปนั้นอ่ะผมก็สอนวิธีการแอดเพื่อนผ่านในแอปใช่ไหมแต่มันเป็นเวอร์ชันเก่าไง ซึ่งในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเราสามารถแอดเพื่อนผ่านในเกมได้แล้วนะครับผม โดยที่ไม่มีบั๊กแล้วนะ เขาตัดเรื่องบั๊กในการแอดเพื่อนในเกมออกแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็มาตรง friend นะ อ่ะ ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วกดไปที่ add friend ตรงนี้นะ เห็นปะอ่ะ กดไปเลย เสร็จแล้วเราก็กดพิมพ์ชื่อเพื่อนไปตรงนี้ ถ้าชื่อเพื่อนเรามีตัวพิมพ์ใหญ่ เราก็พิมพ์ใหญ่ไปด้วยนะ เอาให้มันเหมือนเป๊ะ 100%นะครับผม อ่ะ พิมพ์ชื่อเพื่อนเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดไปเลยนะ ปึ๊บ แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม เราก็กด add friend ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย กดไปเลยปึ๊บ แบบนี้นะครับผม แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง นี่มันจะบอกด้านบนเห็นไหม ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าแอดเพื่อนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่แอดเพื่อนไปแล้วเซิร์ฟเวอร์ไม่ขึ้น หรือมีปัญหาอื่นๆ ให้ทุกคนมองไปตรงมุมขวาด้านบนณตอนนี้นะครับผม เห็นไหมมันจะมีโผล่ขึ้นมาเห็นปะกดไปดูคลิปนั้นก่อนได้เลยนะครับผม ไปดูคลิปนั้นให้จบและเข้าใจถึงมาดูคลิปนี้ต่อนะครับผม ซึ่งเครื่องนี้ที่เป็นเครื่องของเราเนี่ยเราก็แอดเพื่อนไปแล้วเนาะ ส่วนเพื่อนเนี่ยเราก็กดไปที่ตรง play เหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ไปที่ตรง friend แล้วกด add friend ตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเพื่อนของเราไป ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่เป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ย ก็พิมพ์ไปนะครับผม เสร็จแล้วกดไปเลยปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็กด add friend ไปปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเห็นไหม ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่า add friend กันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม กดปิดไปได้เลย ซึ่งทั้ง2เครื่องเนี่ยใช้ Wi-Fi อยู่นะครับผม เห็นไหม ซึ่ง Wi-Fi ตัวเนี้ยมันแรงอยู่แล้ว มันก็เลยไม่มีปัญหาตอนที่แบบเข้าเซิร์ฟไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับผม มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานั้นนะ คือในคลิปอะมีผู้เล่นแค่คนเดียวก็เลยแอดเพื่อนกันไว แต่ถ้ามีผู้เล่นหลายคนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ให้ดูตามรูปนี้เลย ซึ่งรูปนี้ก็จะบอกได้ว่าคนที่สร้างเซิร์ฟเนี่ยต้องไปแอดผู้เล่นทั้งหมดที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์เรา เสร็จแล้วอีกรูปภาพหนึ่งนั่นก็คือผู้เล่นอะก็ต้องแอดกลับไปหาคนสร้างเซิร์ฟเหมือนกันก็คือเอาง่ายๆคือต่างคนต่างแอดเพื่อนแบบนี้ถึงจะเล่นด้วยกันได้ ก่อนที่เราจะสร้างเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทุกคนอาจจะมี resource pack กันใช่ไหมซึ่งการสร้างเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเราสามารถลงอะไรก็ได้ ย้ำนะว่าลงอะไรก็ได้ ลง add-on ลง mod ลง resource pack ลง map คืออิสระมากเลยนะครับผม มันขึ้นอยู่ว่าตัวเราจะลงอะไรไป ซึ่งถ้าเราจะลง resource pack เนี่ยเราต้องมาที่ setting ก่อนนะ แล้วก็ไปที่ resource pack ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยอ่ะกดไปเลยปุ๊บ แล้วก็กดไปที่ตรง my pack ตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ อันนี้คือผมลงมาใส่ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะ มันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงเนี่ย ก็ไปลงมาก่อนนะครับผม ซึ่งถ้าใครที่บอกว่าเฮ้ยพี่ผมลงไม่เป็น ต้องลงยังไง จะโหลดยังไง ถ้าทุกคนกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปวิธีสอนลง วิธีสอนโหลดออกมาให้นะครับผม โอเค สามารถกดไปที่ตรงนี้นะครับผม กดไปหนึ่งทีปุ๊บ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับผม อันนี้นะ กดไปเลยปุ๊บ แล้วเราก็กดกลับมาปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งให้ Resource Pack มันติดตั้งในตัวเกมเรา แล้วก็รอก่อนนะ โอเค รอก่อน แล้วเราก็กด Play ได้เลยนะครับผมปุ๊บ แล้วกด Create New นะครับผมอันนี้นะปุ๊บ Create New World ปุ๊บ แล้วเราก็ตั้งชื่อโลกของเราได้เลย ตั้งชื่อ map ของเรา เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้เราก็เลือกเป็นอะไรก็ได้ อย่างเช่น อันนี้ผมไว้ทำคลิปเนาะ ผมจะเลือกเป็น game mode แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เราสามารถปรับระดับได้เนาะ เราจะเอาระดับไหน ผมเอาแบบปิดผีไว้แล้วกัน แบบปลอดภัยปลอดภัยสำหรับใครที่อยากให้แบบไม่ให้ตีกันเนาะ ก็กดปิดตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ แบบนี้นะ แล้วก็ใครที่อยากเปิดพิกัดในเกมนะ ก็เปิดตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ แบบนี้นะครับผม ส่วนอื่นๆเนี่ย ผมขอไม่บอกนะครับผม ถ้าผมบอกหมดเนี่ย คลิปนี้คงยาวมากๆนะครับผม แล้วเราก็เลื่อนลงมาตรงฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งซ้ายนะครับผมเห็นไหมอ่ะ มาที่ตรง multiplayer ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงหน้านี้นะครับผม ให้เป็นแบบผมเลยนะ ตรง friend ตรงนี้เราก็เลือกอันที่ 3 แล้วนี้เราก็เปิดไว้นะครับผม เปิดไว้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับผม resource pack อันนี้นะ กดไปปุ๊บ แล้วเราก็กดไปที่ my pack ตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ แล้วเรากดไปที่ตรงรูปตรงนี้นะครับผม ชึบ แล้วก็กดตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ ชึบ เสร็จแล้วใครที่อยากลง add-on ไปด้วย มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้นะ อันล่างสุดนะครับผม กดไปเลยปุ๊บ คืออันเนี้ยผมลงใส่ในเกมเรียบร้อยแล้วไง มันก็เลยเจอ add-on แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงมันก็จะไม่เจอนะครับผม เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ตรง My Pack ตรงนี้ครับผม กดไปหนึ่งทีปุ๊บ นี่จะมี add-on ที่เราลงไว้นะครับผม เราก็กดไปที่รูปภาพนะ ก็คือตรงนี้นะครับผม ชึบ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับผม กดไปเลยปุ๊บ แล้วกดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะ กดไปเลยปุ๊บสำหรับใครที่ลง add-on เนี่ย แล้ว add-on ไม่ติดนะครับผม ก็คือให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ครับผม เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาปุ๊บ ตรงนี้ เห็นตรงนี้ปะเนี่ยทั้งหมดนี้นะผมเห็นไหมอ่ะให้เรากดเปิดทั้งหมดนะ ย้ำนะว่ากดเปิดทั้งหมดนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ add-on แล้วมัน add-on ไม่ขึ้น หาของไม่เจออะไรเงี้ย ก็ให้กดเปิดทั้งหมดนะ เนี่ยกดเปิดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับผม แค่นี้เราก็ใช้ add-on ได้แล้วนะครับผม แล้วเราก็กดสร้างโลกได้เลย ก็คือตรงนี้นะครับผม ชึบแล้วก็รออย่างเดียวนะผม รอมันสร้างโลก ถ้าของใครที่สร้างนานเนี่ยอาจจะเป็นที่ add-on มีปัญหาหรือ Resource Pack มีปัญหา เราต้องตรวจเช็คดีๆนะครับผมว่า add-on หรือ Resource Pack เนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นตรงกับตัวเกมเราหรือเปล่า ในระหว่างที่รอ สร้างโลกนะครับผม บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แล้วตัวเกมแท้เนี่ยกับตัวเกมเถื่อนเนี่ยเล่นด้วยกันได้หรือเปล่า หรือว่าตัวเกม iOS หรือตัวเกมใน Android เนี่ยสามารถเล่นด้วยกันได้ไหม ตอบตรงนี้เลยนะผมสามารถเล่นด้วยกันได้ แต่เวอร์ชั่นต้องเหมือนกันเป๊ะๆ 100% โอเค สร้างโลกเสร็จแล้วเนาะเราก็มาดูหน้าของเพื่อนเรา อันนี้คือหน้าเพื่อนเราใช่ไหมเรากด play ไปปุ๊บ แล้วก็ไปที่ตรง friend นะครับผม เห็นไหมมันจะเจอ map ของเพื่อนเราทันทีนะครับผม ซึ่งผมก็ใช้ไฟล์อยู่เนาะไฟล์นี้มันเป็นไฟล์ที่แรงอยู่แล้วนะครับผม มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะ โอเค เราก็สามารถกดเข้าโลกได้เลยนะ ปุ๊บ แบบนี้นะครับผม ซึ่งเพื่อนของเราตอนที่กำลังจะเข้าโลกเนี่ย ถ้าเนี่ยเห็นไหมคือเพื่อนอีกคนนึงอ่ะที่เป็นคนสร้างโลกอ่ะเขาลง resource pack ไว้ไง เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าโลกเนี่ยเขาก็ต้องดาวน์โหลด resource pack ด้วย มันก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดอย่างนี้ เราก็แค่กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปนะครับผม กดไปเลยปุ๊บ แล้วเราก็รออย่างเดียว โอเค ตอนนี้เพื่อนเราก็ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ส่วนวิธีการเพิ่มจำนวนผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เราสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดแต่คนที่สร้างเซิร์ฟโทรศัพท์ไม่แรงหรือเน็ตไม่แรงเนี่ยก็อย่าเพิ่มเยอะจนเกินไปแบบเพิ่ม100คนอย่างเงี้ยแล้วแบบเข้ามาเล่นกันเยอะอย่างเงี้ยเซิร์ฟอาจจะพังได้นะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ให้เราไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมที่เป็นขีด2ขีดอ่ะกดไปก่อนปุ๊บเสร็จแล้วก็ไปที่ setting นะครับผมปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะแล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาล่างสุดล่างสุดตรงนี้นะครับผมตรงหัวข้อนี้นะครับผมตอนแรกอ่ะของทุกคนอ่ะถ้าสร้างโลกเป็นโหมด Survival อ่ะมันจะปิดอยู่ใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมให้เรากดเปิดนะครับผมชึบแล้วเราก็กดกลับมานะครับผมกลับมาปุ๊บเสร็จแล้วก็ไปที่อันที่2นะที่เป็นรูปเหมือนข้อความอ่ะกดไปเลยปุ๊บแล้วเราก็พิมพ์ไปว่าแบบนี้นะผมแล้วกดเว้นหนึ่งทีนะชึบแล้วก็ตามด้วยจำนวนที่จะให้เซิร์ฟเวอร์เราอ่ะมีจำนวนผู้เล่นเท่าไหร่ของผมเนี่ยประมาณสัก10คนก็น่าจะเยอะแล้วนะ10คนแล้วกันปุ๊บนี่เห็นตรงนี้ปะเนี่ยมันจะบอกว่า set max player 10 คนเรียบร้อยส่วนวิธีการดูเนี่ยเราก็เอาอีกคนนึงอ่ะออกเซิร์ฟไปก่อนนะครับผมเอาไว้ดูว่าเซิร์ฟเวอร์เรามีผู้เล่นเท่าไหร่ตอนแรกก่อนที่เราจะเข้าอ่ะมันมีแค่5ใช่ปะแล้วเรามาดูตอนนี้ว่ามันจะเป็น10คนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนี่เห็นไหม10 คนไปที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเห็นไหมตอนแรกมัน1/5ใช่ป่ะแต่วันนี้เป็น1/10แหละสามารถเข้าเล่นเซิร์ฟนี้ได้ถึง10คนนะครับผม และผมจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งนะที่ใครหลายๆคนพลาดกันเยอะมากๆนะครับผมคนที่เปิดเซิร์ฟบางคนเนี่ยชอบทำแบบนี้นะครับผมสมมติว่าเขาจะปิดเซิร์ฟใช่ไหมเขาจะทำแบบนี้ กดแบบนี้แล้วก็ปัดตัวเกมทิ้งไปเลยใช่ไหมบางคนชอบทำแบบนี้ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิดมากๆนะครับผมย้ำนะว่าผิดมากๆไม่แนะนำให้ทำนะครับผมมันจะทำให้เซิร์ฟเวอร์เราอะพังได้นะครับผมวิธีที่ดีที่สุดคือการกดไปที่ไอ้ตรง2ขีดตรงเนี้ยอ่ะกดไป1ทีนะชึบแล้วเราก็กดไปที่ปุ่มนี้นะครับผมแบบนี้แล้วเราก็รอจนกว่ามันจะมาที่หน้าเกมรออย่างเดียวนะครับผมแบบนี้ถือว่าเป็นการปิดเซิร์ฟแบบสมบูรณ์นะครับผม แล้วก็เนี่ยพอเราออกเซิร์ฟมาเสร็จแล้วใช่ปะตอนแรกที่เรา set player ไว้10คนใช่ไหมถ้าเราออกเซิร์ฟมาแล้วเราเข้าไปใหม่นะครับผมอ่ะเข้าไปใหม่ให้ดูนะเห็นไหมพอเราเข้าไปใหม่นะครับผมตอนแรกที่เราเซตไว้10คนเนี่ยมันจะรีเป็น5คนเราก็ต้องไปพิมพ์คำสั่งใหม่ก็คือพิมพ์เหมือนเดิมเลยก็คือว่าแล้วก็10คนอย่างเงี้ย ต้องพิมพ์อย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับผมถึงเซิร์ฟเวอร์มันจะเป็นแบบ10คนนะ แบบนี้ อ่ะดูนะนี่10คนแล้วเรียบร้อย ส่วนวิธีการที่จะปิดคำสั่งใช่ไหมเมื่อกี้เราปรับให้ผู้เล่นสูงสุดคือ10คนแล้วใช่ปะเราสามารถปิดคำสั่งได้โดยการกดไปที่ไอ้2ขีดตรงเนี้ยเหมือนเดิม กดไปเลยนะครับผมปุ๊บแล้วก็ไปที่ setting ปุ๊บเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาปุ๊บมาถึงหน้านี้ตรงเดิมนะผมก็คือตรงนี้นะเรากดปิดไปปุ๊บแค่นี้เพื่อนของเราหรือตัวเราเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้คำสั่งได้แล้วนะครับผม วิธีการที่จะแบนหรือเตะเนี่ยนะครับผมใน minecraft pe เนี่ยมันไม่สามารถพิมพ์คำสั่งว่าแบนได้นะครับผมแต่เราสามารถเตะได้การเตะเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบนนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับผมถ้าเราเตะออกปุ๊บเนี่ยเราไม่มีทางที่จะให้ผู้เล่นเข้ามาได้ใหม่เลยนะมันน่ากลัวตรงนี้นะครับผม ซึ่งวิธีการเตะผู้เล่นนะครับผมก็คือไปตรงอันที่2นะผมเหมือนเดิมเลยนะปุ๊บเสร็จแล้วเราพิมพ์คำสั่งว่า up k i c k แบบนี้นะแล้วก็เว้น1ทีปุ๊บแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเพื่อนของเราไปซึ่งมันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้เห็นปะอ่ะเนี่ยมองตรงนี้นะผมถ้าเรามีหลายคนมันก็จะขึ้นแบบทั้งหมดเลยนะครับผมแบบนี้นะผมแล้วเราก็กดไปเลยนะปุ๊บเพื่อนเราก็จะถูกเตะออกเซิร์ฟแบบนี้นะผมแล้วถามว่าเพื่อนเราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ใหม่ไหมเดี๋ยวเราลองดูนะว่าเพื่อนเราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ใหม่หรือเปล่า นี่เป็นไงเพื่อนเราจะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ใหม่นะครับผมแล้วก็มันจะมีคำสั่งสำหรับการเตะผู้เล่นออกจากเซิร์ฟทั้งหมดยกเว้นคนที่เปิดเซิร์ฟนะก็คือไปที่ตรงกลางเหมือนเดิมนะอันนี้นะผมชึบเสร็จแล้วกดพิมพ์คำสั่งว่าแล้วก็เว้นหนึ่งทีนะชึบ at ที่เป็นแบบนี้นะ at แล้วก็ตัว a ปึ๊บแบบนี้แล้วกดไปเลยปึ๊บแล้วตัวเกมมันก็จะเตะผู้เล่นออกจากเซิร์ฟทุกคนยกเว้นตัวเรา ถ้าเพื่อนเราสร้างโลกใหม่ใช่ไหมแล้วเพื่อนของเราก็จะสามารถเข้าโลกได้ เพราะว่ามันเป็นคนละ map กันอ่ะเห็นไหมเขาได้ปกตินะครับผม ซึ่งวิธีการให้ยศนะครับผมก็คือไปที่ตรงนี้นะผมที่เป็น2ขีดนะเหมือนเดิมเลยปุ๊บแล้วก็ไปที่ชื่อเพื่อนของเราก็คือตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีตรงรูปดาวด้านหลังนะผมเห็นไหมอ่ะ เรากดไปที่รูปดาวนะปั๊บแล้วก็ดูตรงนี้นะเรากดไปเลยปั๊บมันจะมีให้เลือกนะผมก็คือเป็นรูปมือรูปดาวแล้วก็รูปมงกุฎแล้วก็อันสุดท้ายคือเป็นรูปที่เป็นแบบจุดๆอ่ะนะซึ่งอันแรกเนี่ยก็คือถ้าเรากดไปเนี่ยเพื่อนของเราอ่ะจะไม่สามารถทำอะไรใน map ของเราได้เลยนะนอกจากเดินไปมาส่วนอันที่2เนี่ยที่เป็นรูปดาวนะก็คือเป็นปกติเลยก็คือเป็นแบบเอาชีวิตรอดปกตินะแต่ถ้าเป็นอันที่เป็นมงกุฎเนี่ยเพื่อนของเราจะสามารถใช้คำสั่งได้ถ้าเซิร์ฟเวอร์เราเปิดใช้คำสั่งอยู่นะครับผมก็จะสามารถใช้ได้แต่อันสุดท้ายเนี่ยที่เป็นแบบจุดๆอ่ะนะปุ๊บกดไปเนี่ยเรากดอันนี้ปั๊บซึ่งอันเนี้ยเราสามารถกำหนดได้ว่าเพื่อนเราอ่ะจะสามารถทำอะไรใน map ของเราได้บ้างเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละอันแล้วกันเนาะก็คืออันนี้นะครับผมอันแรกนะก็คือตรงช่องนี้เนาะอันเนี้ยก็คือถ้าเรากดเปิดเนี่ยเพื่อนเราจะสามารถทุบบล็อกได้แต่ถ้าเรากดปิดเนี่ยเพื่อนเราจะไม่สามารถทุบบล็อกได้ส่วนอันที่2เนี่ยถ้าเพื่อนเราถือขวานหรือว่าถือ pickaxe เนี่ยถ้าเรากดเปิดเนี่ยเพื่อนเราจะสามารถใช้ขวานตัดต้นไม้ได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าเรากดปิดเนี่ยเพื่อนเราจะไม่สามารถใช้พวกขวานตัดไม้ได้อะไรแบบนี้นะผมอันนี้ก็คือถ้าเรากดเปิดเนี่ยเพื่อนเราจะสามารถเปิดประตูได้ประตูทุกชนิดเลยที่มันเป็นแบบเหมือนประตูอ่ะทุกชนิดเลยถ้าเรากดปิดเนี่ยเพื่อนเราจะไม่สามารถเปิดประตูได้ส่วนตรงนี้นะครับผมก็คือถ้าเรากดเปิดเนี่ยเพื่อนเราจะสามารถเปิดกล่องได้กล่องเนี่ยหมายถึงกล่องทุกชนิดเลยนะที่เป็นแบบเอาไว้เก็บของอะทุกชนิดเลยนะครับผมแต่ถ้าเรากดปิดเนี่ยเพื่อนเราจะไม่สามารถเปิดกล่องได้ส่วนตรงนี้นะครับผมก็คือ attack player เนาะก็คือตามชื่อมันเลยก็คือถ้าเรากดปิดเนี่ยเพื่อนเราจะไม่สามารถตีผู้เล่นได้แต่ถ้าเรากดเปิดเนี่ยเพื่อนเราจะสามารถตีผู้เล่นได้แต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์เราตอนที่อยู่การตั้งค่าตรงนี้ใช่ไหมถ้าเรากดปิดตรงนี้ไปก่อนแล้วอะแล้วเราไปเปิดตรงนี้เพื่อนเราก็จะไม่สามารถตีผู้เล่นได้เพราะว่าเราไปเปิดตรงการตั้งค่าก่อนแล้วนะครับผมมันจะเอายึดตรงนั้นมาก่อนนะส่วนอันนี้นะผมตรงนี้นะซึ่งตรงนี้ก็คือถ้าเรากดเปิดเนี่ยเพื่อนเราจะสามารถตีพวก monster ได้พวกซอมบี้พวกแกะพวกหมูพวกวัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรากดปิดเนี่ยเพื่อนเราจะไม่สามารถตีพวกนั้นได้อันนี้ถ้าเรากดปิดเนี่ยเพื่อนเราจะไม่สามารถใช้คำสั่งได้มันจะขึ้นมาแค่เนี้ยสมมติว่าเราจะพิมพ์ว่า game mode ใช่ปะ GAME เห็นไหมมันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยเห็นปะก็คือมันใช้คำสั่งไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเรากดเปิดเนี่ยเพื่อนเราจะสามารถใช้คำสั่งได้ส่วนอันสุดท้ายก็คือ use teleport ก็คือถ้าเรากดเปิดเนี่ยเพื่อนเราจะสามารถ teleport ไปหาผู้เล่นได้เห็นอะไรปะครับตรงนี้เห็นปะมันจะมีเพิ่มมาก็คือเขาสามารถ teleport ได้ก็คือตรงนี้เห็นไหมอันที่2เห็น teleport แล้วก็ who แล้วก็หาชื่อเพื่อนกดไปปุ๊บแล้วเขากดสามารถ teleport ไปหาเพื่อนได้เห็นไหมมันจะไม่ต้องพิมพ์ไงก็คือเป็นการกดเอาเฉยมันจะไวกว่าไง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะผมก็คือวิธีการลบ Add-on ลบ Resource Pack และลบ Map แบบรวดเร็วและง่ายที่สุดไปที่ Setting นะชึบเราก็เลื่อนลงมาทางด้านซ้ายนะปึ๊บเลื่อนลงมามาที่อันที่ 2 ก็คืออันที่ 2 ตรงนี้นะปึ๊บมันจะมี 3 อันเนาะก็คืออันนี้เป็น map อันนี้ก็คือเป็น Resource Pack ของเรา แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเป็น Add-on ที่เราลงไป วิธีลบก็คือเรากดไปที่ตรงนี้นะผมกดไปเลยปุ๊บแล้วมันจะเจอ2 map เนาะที่เราสร้างไว้นะผมเรากดไปที่ map มันเลยปุ๊บมันจะมีรูปถังขยะอยู่เห็นปะเรากดลบได้เลยปุ๊บแล้วมันจะถามว่าเฮ้ยคุณจะลบจริงหรือเปล่าเรากดไปเลยปั๊บแล้วเราก็รอเราก็ลบโลกไปแล้วเนาะอันนึงแล้วก็เหลืออีกอันนึงเนาะแต่ว่าผมจะลบ Resource Pack ให้ดูแล้วกันก็คืออันนี้นะครับผมถ้าเราลบ Resource Pack เนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะแล้วก็รออย่างเดียว อันนี้ขอเตือนไว้นะผมสำหรับคนที่กำลังรอที่มันลบ map หรือลบต่างๆนานาเนี่ยห้ามปิดหน้าจอหรือไปทำอย่างอื่นนะต้องรออยู่หน้านี้ตลอดนะครับผมไม่งั้นตัวเกมมันอาจจะพังได้นะอันนี้ขอเตือนไว้นะผมโอเคเราลบ Resource Pack ไปแล้วเนาะเราก็เหลือ Add-on ตัวนี้ใช่ไหมเราก็สามารถลบได้เห็นไหมปึ๊บเหลือ map เนาะเราก็ลบไปปึ๊บ และอย่างสุดท้ายนะครับผม อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วก็คือวิธีการลบเพื่อนออก ทุกคนไปโหลดแอปตัวนี้มานะผมก็คือแอป Xbox นะ ทั้ง 2 เครื่องเลย ทั้งของเราและของเพื่อนนะ เห็นไหมอ่ะ Xbox นะครับผม ซึ่งถ้าใครหาไม่เจอก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผม แล้วเราก็กดไปเลยนะปึ๊บกดเข้าแอปได้เลย ซึ่งมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็กด sign in ไปตรงสีเขียวอะเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยกดไปเลยปึ๊บของผมอ่ะมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าบางคนอ่ะมันจะขึ้นแบบให้ลงชื่อเข้าใช้ ทุกคนก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะ ส่วนถ้าใครที่ขึ้นอย่างนี้ก็กดตรงนี้ไปนะผมชึบโอเคมาแล้ว กดเริ่มกันเลย อันนี้ก็กดกากบาทตรงนี้ไปเห็นไหมกดกากบาทตรงนี้ไปนี่ตรงมุมตรงนี้นะชึบโอเค กดปิดไปปั๊บแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะผม ชึบมันจะเห็นชื่อเพื่อนที่เรา add ไปเนาะก็คือคนนี้ใช่ไหมเรากดไปที่ชื่อเพื่อนนะแล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้นะผมเห็นไหมกดไปปั๊บเสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะผม remove friend ตรงนี้นะปึ๊บถ้าเรากดลบเพื่อนแล้วตรงนี้มันขึ้นว่า add friend แปลว่าเราลบเพื่อนเรียบร้อย เพื่อนอีกคนก็อยากลบเพื่อนเหมือนกัน ก็เข้าไปที่ Xbox เหมือนเดิมนะครับผมลงชื่อเข้าใช้เหมือนเดิมเลย กดตรงปุ่มสีเขียวเนี่ยเห็นไหมสำหรับใครที่ขึ้นหน้าตางี้เนาะก็พิมพ์ล็อกอินไปคือใช้บัญชี Xbox ที่เราสมัครมานั่นแหละก็พิมพ์ไปตรงนี้นะผมโอเคล็อกอินเรียบร้อย แล้วเรากดตรงเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมเลยนะผมคือตรงนี้กดไปปั๊บแล้วกดตรงลบเพื่อนตรงนี้ออกนะครับผมปั๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่าเราลบเพื่อนเรียบร้อยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่นกับเพื่อนผ่าน Xbox นะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรที่มันแบบขึ้นหน้าตาแปลกๆมาหรือมีปัญหาอื่นๆเนี่ยก็แคปหน้าจอส่งมาที่เพจลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า